สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตี 5ถึง6โมงเช้าเป็นประจำ วันนี้ก็มา ปกติเราไปอยู่ที่ภาคหลัง อันนี้ คือโควิด 2 อาจจะกลับมาในเมืองไทยอีก อย่าประมาทเป็นอันขาด ถ้าประมาทนี่ครับ มันจะเสียหายทั้งประเทศเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มา ต้องอาจารย์หมอยงแหละนะครับท่านบอกว่า มี 4 ปัจจัย มี 4 ปัจจัยที่ พบเชื้อสำหรับคนที่ไปอยู่ในเขตกักกันโรค 14 วันแล้ว มี 4 อันนะครับที่ คือเราไปอยู่ใน state quarantine แล้ว 14 วัน แล้วออกมาปรากฏว่ามาตรวจได้ยังมาเจออีกนะ ท่านว่าอย่างนี้ครับ คนที่พบเชื้อหลังจากผ่าน 14 วันมาแล้ว อาจารย์ยงบอกว่า ขอยืนยันว่าเป็นซากเชื้อ ของผู้หญิงที่ติดโควิด -19 ไม่ได้มาจากการติดเชื้อ ในประเทศแน่นอน คืออย่างนี้ มีผู้หญิง ติดเชื้อโควิด แล้วอยู่ใน state quarantine 14 วัน แล้วก็ ตรวจพบ ปรากฏตรวจพบอีกว่ามีเชื้อ ของเจ้าโควิด -19 อยู่ แล้วก็มาหลังจาก ตรวจไปตรวจมาก็ปรากฏว่ามันเป็นซากของ เชื้อโควิด ก็คือโควิดที่ถูกทำลายไปแล้วนะครับ อธิบายอีกทีหนึ่ง เจ้าโควิดเนี่ยครับมันเป็นไวรัส ไวรัสมันก็ประกอบด้วยสายโปรตีนนะครับ DNA RNA เนี่ย หนึ่งเส้น แล้วก็มี เจ้า <coughs> ไขมันไปหุ้มมัน มันเป็นสารที่เรียกว่ากึ่งมีชีวิตนะครับ มันสืบพันธุ์ไม่ได้ แต่มันสามารถอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่น เซลล์ของสิ่งมีชีวิตอื่น ไปก๊อปปี้ รูปร่างของมันให้งอกเงยมาได้ก็เท่ากับมันสืบพันธุ์แต่ว่ามันไม่ได้สืบเอง เพียงแต่ว่ามันใช้เซลล์ของสัตว์อื่น เป็นตัวถ่ายเอกสารของมัน ก็ตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันโควิด -19 เนี่ย มันชอบไปอยู่ตามเนื้อเยื่อปอด เซลล์ของปอดนะเราว่างั้นเถอะ พอมันเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปเจาะเข้าไปในเซลล์ของปอด พอมันเข้าไปมันก็จะหลอกให้ร่างกายสร้าง เจ้าสายทางของมันนะก็ เจ้าเซลล์มันก็ พิมพ์ใหญ่เลยนะครับพิมพ์เจ้า ไวรัส19มาจนมัน เต็มที่ทำให้เซลล์แตกออกเจ้าสายของ ไวรัส19นี่มันก็เข้าไปตามเซลล์อื่นเรื่อยๆ แล้วถ้ามันอยู่ในเซลล์ปอดนะครับเยื่อหุ้มปอดเนี่ย มันก็จะทำให้ปอดอักเสบ เป็นเยอะๆก็ทำให้เสียชีวิตนะ ตกลงแต่ถ้าหลังจากนี้เราบอกว่าเราสามารถทำลายมันได้ เจ้าเซลล์มันเองนะครับตัวมันเองก็แตกเหมือนกันพอแตกมาเจ้าสายที่มันไม่มี เจ้าไขมันไปห่อหุ้มมันมันก็ไม่สามารถไปแพร่พันธุ์อะไรได้มันหมดแล้วล่ะ มันก็หมดฤทธิ์พอหมดฤทธิ์นะเราถึงเรียกว่าซาก เป็นซากของเจ้าโควิด -19 พอมาตรวจอย่างนี้ผู้หญิงที่ล่ำลือกันว่ามันอาจจะติดเชื้อใหม่ในเมืองไทย ก็ปรากฏว่าไม่ใช่หรอกครับมันมาจากต่างประเทศแน่นอน ทีนี้เราก็มาเล่ากัน เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2563 เนี่ยครับ เกิดแตกตื่นว่าพบคนไทยติดโควิด -19 ในประเทศ คือเราเป็นศูนย์มานานมาก แล้วอยู่ๆผู้หญิงคนนี้ครับ ไปตรวจแล้วมันเฮ้ยทำท่าจะมีโควิด -19 ก็เป็นทำให้เหตุ ให้เกิดการแตกตื่นกันไปทั้งประเทศไทยนะครับสสลาบอไม้ไม้ขอควายสบคก็ออกแถลงว่า กรณีดังกล่าวมีหญิง2รายที่เข้าข่าย รายแรกพบซากเชื้อ แต่ไม่ติดต่อแล้วเพราะมันเป็นซากเชื้อก็คือว่า เจ้าสายโควิดสายเนี้ยมันไม่สามารถไปทำให้ร่างกาย สั่งพิมพ์มันอีกก๊อปปี้มันได้อีกนะ แต่อีกรายหนึ่งนะครับก็คล้ายๆรายแรก แต่ผลยังต้องตรวจสอบ ยืนยันเป็นขั้นสุดท้ายก่อน นะครับล่าสุดศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณเนี่ยครับ เป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางเรื่องไวรัสวิทยาในคลินิกภาควิชากุมารศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้บอกผ่าน Facebook มาว่า เพื่อให้เกิดความเข้าใจให้ดีจากผู้หญิงไทย2คนที่ได้พบซากเชื้อของเจ้าโควิด -19 เนี่ยครับ ท่านอธิบายอย่างนี้ครับ ระยะพักตัวของโรคโควิด -19 เนี่ยอยู่ 2-7 วันก็แปลว่าถ้าเราได้รับเชื้อเข้าไปในตัวเราแล้วนะครับ มันอาจจะประมาณ 2-7 วันที่เราจะตรวจพบ บางทีอาจจะต้อง 14 วันนะถึงจะตรวจพบ แล้วเลยไปถึง 21 วันก็อาจจะพบได้ แต่อย่างไรก็ตามในการ เฉลี่ยของเราตามคำแนะนำของ อะไรล่ะ ของสหประชาชาติละกันนะครับ World Health เนี่ยครับ ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าสงสัยก็ควรจะอยู่บ้าน พักต่ออีกสัก 14 วัน คือออกมาจาก State Quarantine แล้ว 14 วัน อยู่บ้านก็ ต่ออีกสัก 14 วันให้เป็น 28 วันเอาแน่ๆนะครับ นะครับแล้วเสร็จแล้วข้อ2หลังจาก การตรวจพบหลังจากกักตัวครบ14วันแล้วก็บอกครบ14วันทำไมมาตรวจพบได้อีก ก็เป็นว่าอย่างนี้ครับ อาจารย์หมอยงท่านบอกว่าอาจจะเกิดจากการ ติดเชื้อ ตอนที่เข้าไปอยู่ใน state quarantine นะครับ เพราะฉะนั้นใน state quarantine จึงต้องเคร่งครัด ไม่ให้ผู้คนมาพบปะกัน คือ คนไม่มีเชื้อแล้วไปอยู่ด้วยกันแล้วเกิดดันไปติดเชื้อเขาขึ้นมาเนี่ยจะยุ่ง นะครับ โอกาสที่ผู้ติดเชื้อในไทยน้อยมาก เพราะว่าตอนนี้ จริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ย เราไม่มีเชื้อพวกนี้ตรวจมาแล้ว80วันนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ110วัน ปรากฏว่ามันมาใหม่ทำให้ นิวซีแลนด์ต้องล็อก ต้องปิดเมืองอะนะครับก็ต้องระวังหน่อย ทีนี้ก็ต้องให้ระวังว่าอาจจะมีคนเอาเชื้อจากต่างประเทศเข้ามานะพอมาถึงประเทศไทยเชื้อน้อยก็ตรวจไม่พบ ตอนที่เข้ามาในเมืองไทยนะตรวจไม่พบเพราะเชื้อยังน้อยอยู่ แล้วอยู่ๆไปมันตรวจพบอ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องระวังกัน ทีนี้ ก่อนหน้านี้นะครับสำนักการแพทย์และสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตรวจพบว่ามีผู้ติดโควิด -19 ก่อนออกจากโรงพยาบาลตรวจไม่พบเชื้อแล้วแต่พอติดตามไปตรวจพบอีก ให้รู้ว่าเชื้อที่ตรวจพบนั้นมันน้อยมาก มีจำนวน112ราย ที่ตอนตรวจพบมันอยู่ในช่วงที่ 14 ถึง 12 สัปดาห์ ในผู้ป่วยร้อยละ 6.6 คือตรวจกทมตรวจพบ ตรวจช่วยได้ร้อยละ 6.6 แต่เนื่องจากไวรัส ที่พบ มันน้อยมากจึงไม่สามารถแพร่ไปยังคนอื่นได้ นะครับ ดังนั้นการพบเชื้อที่2รายของผู้หญิงเนี่ยครับ ผู้ป่วยไม่มีอาการตรวจปริมาณไวรัสมีจำนวนน้อยมากโอกาสจะแพร่กระจายโรคไปอยู่คนอื่นก็ยังน้อยมาก ข้อมูลในระบาดรอบแรกเราก็ตรวจมาเงี้ย นะฮะไม่พบว่ามีการแพร่กระจายเชื้อเลย แต่ อย่างไรก็ตามนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะต้องการ อย่าตกนะครับ ถ้ามันเป็นแบบที่อื่นแบบนิวซีแลนด์อย่างเนี้ย มันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวนะ ทีนี้ เราก็มาพูดถึง ตรงนี้เดี๋ยวเข้าหลักผู้สูงอายุโรคประจำตัวของผู้สูงอายุในครึ่งหลังนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะเล่าเรื่อง ปลานิลหน่อยเนาะ คืออยากจะเล่าเรื่องนี้นานแล้วล่ะ แล้วก็ไม่ได้โอกาสเหมาะสักที นะ เราพูดถึงปลานิลหน่อยครับนะ อันนี้ผมได้มาจาก หนังสือ วารสารมูลนิธิชัยพัฒนาฉบับเมษา 2551 2551 ปีนี้ 2563 ละ ก็พวกเราจะได้รู้เพราะคือตอนหลังๆเนี่ยครับ มีขบวนการ ทำลายความเชื่อถือของเจ้า หาว่า ท่านทวงบุญทวงคุณว่าใครกินปลานิลเนี่ยต้องนึกถึง พระ ผู้พระราชทานนะว่างั้นเถอะ แต่ทีนี้พอพูดไปพูดไปเนี่ย ก็ มันเหมือนกับ ไม่กินก็อยากกินนะว่างั้นเถอะนะ ก็อย่างนี้ครับ ปลานิลเนี่ยมาโดยวิธีนี้ ปลานิลนี่เป็น ปลาที่คนไทยรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ว่ามันไม่ใช่มีในประเทศไทยนะครับ มันเริ่มมีเมื่อปีพ.ศ. 25 มีนาคม 2508 2508 ที่เข้ามาในเมืองไทยนะปลานิลนะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ปี 2563 ใช่ไหม 2563 ก็ มาอยู่ในเมืองไทย 50 กว่าปีละ นะ50 กว่าปี ก็เท่าไหร่ล่ะ13 ลบ 8 5 55 ปี <laughs> ใช่ไหม ก็ ปลานิลคือมาอย่างนี้ครับปลานิลเนี่ยมันเกิดจากพระมหากษัตริย์สองพระองค์ อันหนึ่งพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและพระมหาจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ญี่ปุ่น นะครับ คือสมเด็จพระจักรพรรดิ อากิฮิโตะ สมัยนั้นท่าน ทรง ดำรงพระยศ เป็นอิสริยยศ มงกุฎราชกุมารแห่ง ประเทศญี่ปุ่น ท่านทรง จัดปลานิลจำนวน50ตัว ปลานิล50ตัวนะครับ ยาวเฉลี่ยประมาณ9เซนติเมตร น้ำหนัก14กรัมทูลถวายแด่องค์สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ต่อมาท่านก็ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปล่อยลงไปบ่อ เลี้ยงในบ่อดิน พื้นที่ประมาณ10ตารางเมตร ในบริเวณสวนจิตรลดา เมื่อเลี้ยงไประยะหนึ่งปรากฏว่าลูกปลาเกิดเป็นจำนวนมาก จึงทรงพระราชทานโปรดเกล้าให้เจ้าหน้าที่ขุดบ่อขึ้นมาอีก6บ่อ บ่อละ70ตารางเมตรแล้วก็ย้าย พระองค์ทรงย้ายพันธุ์ปลาด้วยพระองค์เองลงจากบ่อเดิม มาลงที่บ่อทั้งบ่อใหม่ทั้ง6บ่อ นะครับ เมื่อวันที่1กันยายนพ.ศ. 2508 อย่าลืมว่าท่านได้มาเมื่อวันที่25มีนาคม 2508 เมื่อวันที่1กันยายน 2508 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมประมงนะครับ ส่งเจ้าหน้าที่วิชาการมาตรวจสอบการเจริญเติบโตเป็นประจำทุกเดือนตั้งแต่1กันยายน 2508 พอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่ง ทรงสังเกตเห็นว่าปลานิลเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย ออกลูกดก เจริญเติบโตได้เร็ว จึงมีพระราชประสงค์ที่จะให้ปลานิลเนี่ยครับปลานิลพันธุ์นี้ครับ แพร่ขยายไป อันจะเป็นประโยชน์แก่ประสบนิกรของพระองค์ เมื่อวันที่17มีนาคม 2509 นะครับ จาก 2508 มา 17 มีนา 2509 ก็โปรดเกล้าพระราชทานปลานี้ว่าปลานิล ตอนนั้นยังไม่มีชื่อ ที่ให้ชื่อปลานิลเพราะปลานิลมีถิ่น ดั้งเดิมอยู่ในแม่น้ำไนล์ นะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์เขาชื่อทิลาเปีย นิโลติก้า ได้พระราชทานปลานิลยาว 3-5 เซนจำนวน 10,000 ตัว ให้แก่กรมประมงไปเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ใน บริเวณสถานีประมงต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ไปพร้อมกัน เมื่อปลานิลแพร่ขยายพันธุ์ได้มากพอแล้ว ก็ได้แจกจ่ายให้ราษฎร นำไปเพาะเลี้ยงตามความต้องการ นะครับ เรื่องประวัติคร่าวๆของปลานิลจากประเทศญี่ปุ่นสู่ประเทศไทย แม้ว่าปัจจุบันปลานิลเป็นที่รู้จักแพร่หลาย แต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ทรงโปรดเกล้าให้ทดลองเลี้ยงและแพร่พันธุ์ ปลานิลในบ่อสวนจิตต่อไป โดยทางวิชาการเรียกว่าสายพันธุ์ปลานิล สายพันธุ์นี้เรียกว่าสายปลานิล สายสืบ พันธุ์นิ จิตรลดา ก็ยังคงเป็นปลานิลสายพันธุ์แท้ที่ประเทศไทยได้รับ การทูลเกล้าถวายจากพระจักรพรรดิ อากิฮิโตะแห่งประเทศญี่ปุ่น วันนี้ไม่เพียงแต่สวนจิตรลดาเท่านั้นที่ขยายพันธุ์และ อนุรักษ์พันธุ์ปลานิลปัจจุบัน มูลนิธิชัยพัฒนาได้ ดำเนิน รอยตามพระราชดำริโดยขยายที่เลี้ยงปลานิลสู่ต่างจังหวัด เพื่อเข้าถึงราษฎรให้มากที่สุด จัดทำโครงการสาธิตพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตลูกปลานิลสายพันธุ์จิตรลดา ในพื้นที่ดินเปรี้ยว บ้านเกาะคาตำบลท่าเรือจังหวัด อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เพื่อผลิตลูกปลานิลสาย พันธุ์จิรดาแท้ซึ่งมีลักษณะดีลักษณะของปลานิลเนี่ยดี นะครับ แล้วยังไง ก็ เป็นเป้าหมายเพาะพันธุ์ปลานิล ให้ได้ผลผลิตประมาณ 5-10 ล้านตัวต่อปีเพื่อจำหน่ายในราคาถูก ให้แก่เกษตรกรนำไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมทั้งการถ่ายทอดความรู้การเพาะพันธุ์ปลานิลสายพันธุ์จิรดาให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป มาทั้งนี้ครับ ภายในโครงการประกอบด้วยบ่อดิน ใช้เป็นที่บ่อเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งได้มาจากสวนจิตรลดา และบ่ออนุบาลลูกปลาอาคารเพาะฟัก และอนุมานลูกปลาเหล่านี้ครับ นอกนั้นยังมีการท่านทราบไหมปลาเนี่ย ถ้าเราให้ฮอร์โมนถูกที่ถูกทางนะ มันแปลงเพศได้นะครับ มันแปลงเพศได้ นะครับ <coughs> ทีนี้ มีการแปลงเพศปลานิลซึ่งเราคุ้นว่าการแปลงเพศปลานิลเพื่อกำหนดปลานิลที่ออกมาให้เป็นตัวผู้เยอะๆเนื่องจากปลานิล ตัวผู้เนี่ยครับ มีอัตราเจริญเติบโตสูงกว่าตัวเมียตัวใหญ่และให้ผลผลต่อไร่สูงกว่า จึงกำหนด ขนาดปลาให้ได้เกือบเท่า ใกล้เคียงกันทั้งบ่อเลยคือทำให้มันเป็นตัวผู้ให้หมดอ่ะ ปกติ ตอนนี้ปลานิลไม่ได้นิยมเลี้ยงเพื่อบริโภคอย่างเดียวแล้วนะครับหลังจากการแล่เนื้อปลาเพื่อจำหน่าย หัวปลาและก้างปลาเป็นเอาไปเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์กระดูกพวกนี้ก็คือแคลเซียมนะครับ แล้วยังใช้เอาปลานิลไปใช้ประโยชน์ได้หลายหลายอย่าง ตอนหลังเนี่ยนะ ในข่าวรอยเตอร์แพร่ไปทั่วโลกเมื่อวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2550 โรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีประเทศไทย ได้เอาเกล็ดปลานิลนี่นะครับซึ่งมีความแข็งมาดัดแปลงรีไซเคิลใช้ประโยชน์ โดยให้โรงงานในจังหวัดนครปฐมแปรสภาพให้มีสีสัน ตัดเย็บเป็นแผ่นสำหรับเป็นวัสดุ นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากปลานิลนักออกแบบก็เอาเกล็ดพวกนี้ครับไปเป็นกระเป๋าถือรองเท้าแม้แต่ชุดชั้นในบิกินี่ก็ยังมีนะครับ ปลานิลตัวเล็กๆที่เดินทางไกลจากญี่ปุ่นก็มาเป็นปลานิล นับแสนนับล้านตัวในวันนี้นะครับ เริ่มต้นจาก50ตัวในการเอาพระทัยใส่จากพระบาท สมเด็จพระบรมชนก กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จนสามารถเจริญเติบโตแพร่พันธุ์ก่อให้เกิดเป็นคุณอนันต์มากมายแก่ประชาชนชาวไทย ปัจจุบันไม่มีใครไม่รู้จักปลานิลในทางกลับกัน สามารถเรียนรู้ว่าเอาประโยชน์จากปลานิลไปพัฒนาจนเกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ผลจากสายพระเนตรอันยาวไกลเนี่ยครับ นะครับ ทำให้ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์อาหาร สามารถส่งออกไปขายต่างประเทศได้ แล้วสามารถหล่อเลี้ยงประชาชนให้มีปลาได้รับประทาน วันนี้ถ้ามีโอกาสลองลิ้มรสปลานิลครั้งใดก็ขอให้ระลึกถึง ปลาที่ท่านรับประทานนี้ เป็นหนึ่งในนับร้อยโครงการของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทย แม้เป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็ไม่ได้สมละเลย นะนับว่าเป็นโชคเราที่เกิดมาเป็นคนไทย นะไอ้ตรงนี้ครับ เราเวลาด้วยสำนึกของในพระมหากรุณาธิคุณ ก็มีบางคนเขาบอกเขาจะไม่กินปลานิล เพราะว่าไอ้นู่นไอ้นี่ก็ว่าไป แล้วก็ บางทีมันก็ตลกนะครับ เวลาบอกไม่กินปลานิลแต่จะไปกินปลาทับทิมช่างไม่รู้เลย <laughs> ว่า จะปลาทับทิมก็เกิดจากวิวัฒนาการการ คัดสรร ปรับปรุงพันธุ์ คือแปลว่าเจ้าปลาทับทิมเนี่ยครับ มันมาจากต้นตอมาจากปลานิล แล้วเสร็จแล้วก็ไหนๆก็คุยกันก็ให้บอกให้ทราบว่า เจ้าปลานิลเนี่ยครับ ไม่ใช่ปลานิลปลาทับทิม ส่วนมากพอเลี้ยงไปแล้วก็จะไปเพาะพันธุ์เองปรากฏว่าเจ้าปลาทับทิม มันไม่กำเนิดลูกหลานได้ เพราะว่า ก็อย่างที่ว่านะปลานิลในชุดบางชุดก็ใช่นะครับ คือเนื่องจากอยากให้แต่ละบ่อแต่ละบ่อให้ ได้ปลาขนาดเท่าๆกัน เรารู้ว่าการเจริญเติบโตของ ปลานิลตัวผู้มันเจริญได้มากกว่าตัวเมีย เพราะฉะนั้นเขาก็มีวิธีเลี้ยง ให้มันเป็นตัวผู้หมดเลย <laughs> ที่มันออกมาจากไข่ปลาแล้วมันเป็นตัวผู้หมด นะครับพอมันเป็นตัวผู้หมด จะไปเพาะพันธุ์ปลามันจะได้ยังไงเนาะมันก็ไม่ได้หรอก แต่ก็ตกลงว่าประมง มีปลาให้นะครับ จากมูลนิธิ ชัยพัฒนามีลูกปลาให้ แล้วถ้าจะไปเพาะพันธุ์ปลาก็เขาก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่แม่ที่มีทั้งตัวเมียทั้งตัวผู้เนาะ แต่ว่าถ้าหากเราจะไปเอามาเลี้ยง ให้เป็นเอามาขายว่างั้นเถอะ ไอ้อย่างนั้นก็จะมันน่าจะใช้ ที่เขาทำ ควบคุมให้มันเป็นตัวผู้หมด ก็จะได้ปลาที่ตัวโต นะเท่าๆกัน ทีนี้ที่ผมพูดถึงปลานิลเพราะว่าอย่างนี้ครับ ข้างบ้าน เขามาเช่า ข้างบ้านผม เขาก็มีตู้เล็กๆนะ เป็นตู้อบ ปกติผมว่าเป็นใช้อบไก่นะแต่ว่าเขาเอาปลานิลเนี่ยครับ มาเสียบแล้วมันก็หมุน แล้วปลานิลเนี่ยครับเขาก็ ทาเกลือนะครับ ก็อบเกลือนะว่างั้นเถอะ ก็ สนนราคาก็เขาขายอยู่120 บาท กำไรเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่าผมก็ถามดูนะ เช่า หน้าบ้านเขา ไฟน้ำพร้อม เขาคิดอยู่150 บาท ค่าไฟค่าน้ำพร้อมนะครับ แล้วเขาก็ขาย ตั้งแต่สักประมาณ 10 โมงเช้าขายไปถึง 2 ทุ่ม นะผมถามว่าแล้วถ้าไม่หมด เขาบอกไม่หมด ก็ มีหลาน ก็ให้หลานกิน <laughs> ก็เป็นมื้อเย็นอ่ะ มื้อเย็น ปรากฏว่าช่วงหลังๆนี่ขายหมดทุกวันเลยครับก็ต้องไม่ใช่ของเหลือไปให้ลูกละลูกหลานละก็ต้องเก็บสักตัวสองตัวไปให้ เขาบอกว่า แต่ว่าสังเกตดูนะลูกหลานกินแล้วมันก็ฉลาดดีนะ <laughs> ก็ ฉลาดนะครับปลานิลเนี่ยมันมีน้ำมันโอเมก้า3เยอะนะครับ นะ ก็โอเมก้า3ก็อย่างที่ทราบเนี่ยแหละมันบำรุงสมองด้วยอะไรด้วยแล้ว เจ้า โปรตีนเนี่ยเนื้อปลาของโปรตีนเนี่ย มันดีนะพวกมังสวิรัติ แล้วอยากจะทาน เนื้อสัตว์บ้างก็เอานะครับปลานิลเนี่ยพอได้ ก็ ให้รู้ ก็เป็นการ ช่วยเหลือส่งเสริม ให้คนมีอาชีพ แล้วปลานิลนี่ครับ ปลานิลอบเกลือเหมือนกันหมดทุกเจ้า แข่งกันที่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มที่จิ้ม เค็มหวานนำพริกเผ็ดนำ ก็หลายเจ้าก็ต้องทำกันไป แต่ว่าที่ข้างบ้านผมเนี่ย ก็อุดหนุนเข้ามาสัก ตั้งใจละอาทิตย์ละตัว ก็ ตอนมื้อเย็นนะครับก็เป็นการควบคุมน้ำหนักด้วย การกินเนื้อปลาไม่ทำให้น้ำหนักขึ้น นะ ก็มาถึงเดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งก่อนแล้วก็มาพูดถึงรายการ การดูแลผู้สูงอายุของเราต่อนะครับพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ